นอนเนนคอระคังศูนย์แปดค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายเกสรนะคะ มี สี่แปด ห้าสิบ ด้วยนะนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะ มีไซส์ใหญ่มาให้ด้วยนะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก แล้วก็ สี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบ ค่ะ รุ่นนี้นอนเนนคอระคังศูนย์แปดนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไซส์ใหญ่แพงกว่านะคะ เพราะว่าไซส์หน้าผ้าเยอะกว่า แต่ว่าวันนี้นะคะเราปล่อยราคาเท่ากันเลยคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับงาน two-tone รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นผ่าหน้านะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดึงกระดุมให้ดูหนึ่งตัวนะคะ เวลาดึงกระดุมนะคะ จะต้องจับกระดุมทั้งสองอันนะ แล้วก็ดึงออกจากกันนะคะ เพราะว่ากระดุมแปะเนี่ยเขาแน่นมากๆนะคะ เนี่ยนะคะ ดึงไม่ค่อยออกเลยนะคะ ต้องดึงจากตัวเขาดึงออกจากกันอย่างนี้นะคะ เขาจะมีรังดุมที่ลงมาติดแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเกสรเห็นไหมคะ เนี่ยเกสรแบบนี้ นะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด ห้าสิบ นอนเอนคอละครังศูนย์แปดค่ะนะคะ วันนี้มีครบไซส์เลยนะคะ มีครบไซส์เลยของเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ลายชบานะคะ ลายดอกชบาแบบนี้ นี่ ลายนี้ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อเงานะ มีความเป็นเนื้อเงานะคะ แต่ว่าไม่แข็งนะ ยังมีความอ่อนช้อยนุ่มนวลอยู่นะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก นอนเนนคอระคังศูนย์แปดนะคะ นอนเนนคอระคังศูนย์แปดค่ะ มีสองลายนะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยค่ะ ลายเกสรหรือลายดอกชบานะคะ